สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Minecraft เอาชีวิตรอด เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาทำสะพานตรงนี้กัน ก่อนอื่นก็ต้องไปนอนก่อนดีกว่า มันจะเช้าแล้วหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวผมว่าไปนอนก่อนให้มันเช้านะ น่าจะนอนได้ โอเคนอนได้ เดี๋ยวผมต้องไปตัดไม้โอ๊กกันนะก่อนที่ผมจะมาทำสะพานตรงนี้ ไม้โอ๊กผมก็ใช้หมดแล้วด้วย ผมใช้ทำบ้านเค้ก บางทีผมอาจจะเรียกผิดก็ได้นะ ผมเรียกไม้นี้เป็นไม้ birch ตามจริงมันเป็นไม้โอ๊กนะ ไม้โอ๊กสีดำมันเอง ถ้าผมเรียกผิดผมก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะ ต้องตัดแบบเยอะเลยแหละตรงนี้เนี่ย เยอะมากๆเลย อ้าว เฮ้ย อะไรครับเนี่ย กำลังตัดไม้ มาได้ไง ตรงนี้มีถ้ำเป็นถ้ำดอกไม้หรือเปล่าเนี่ย เอ่อ ไม่ใช่นะ ถ้ำดอกไม้ไม่ได้อยู่นี่แน่นอน ตอนนี้ผมยังไม่มีกระจกเลย กระจกผมนี่เหลือน้อยมากเลย ผมต้องไปแลกกับชาวบ้านนะ ถึงจะได้เยอะ ต้องใช้ emerald แบบว่าค่อนข้างที่เยอะเลยแหละ ในการแลกกระจกเนี่ย ผมจะไม่ผ่ากระจกนะ ผมจะใช้เป็นกระจกเป็นบล็อกเลย ถึงมันจะได้ดูสวยหน่อย ตอนนี้ผมก็ได้ pickaxe กลับคืนมาแล้ว ผมไปหาใน Nether จุดที่ผมตาย จุดที่ผมร่วงแล้วก็ตกมาตาย สรุปมันก็ยังอยู่จุดเดิมนะ มันไม่ได้หายไปไหน ผมก็สงสัยว่ามันจะหายหรือเปล่า ผมก็ลองเข้าไปดู สุดท้ายก็เจอ ไม่ได้หาย ยังอยู่จุดเดิมนะ มันตกอยู่จุดเดิม ก็ถือว่าโชคดีไป ดีแล้วที่ไม่หาย ถ้าเกิดว่าหายก็ต้องได้ craft ใหม่ ไม่เป็นไร ผมก็ไม่ได้ตีอัพสมุดอะไรมากมาย สมุดก็หาได้ง่ายอยู่ ถือว่าโชคดีนะสมุด มีแต่อันดีๆ บางทีเล่นมาทำหมู่บ้านตั้งใหญ่โต ไม่เจอสมุดดีๆเลยสักอัน เจอแต่สมุดไม่ดีซ้ำกันอยู่สิบกว่าอันเนี่ย ก็เป็นอะไรที่แย่เหมือนกันนะ ตอนนี้ก็ได้ไม้มาทั้งหมดสามชุดก็ไม่น่าจะพอนะ ต้องการเยอะกว่านี้ แบบเยอะมากๆเลย เอาประมาณสักหกชุดละกัน แค่นี้ก็น่าจะพอ ถ้าไม่พอเหมือนเดิมครับ ค่อยมาขุดเอาใหม่ บินกลับไปบินกลับมาอยู่นี่แหละ ผมก็จะทำไปทีละอย่างนะ คลิปนี้ก็ทำสะพานไปก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาทำหอคอยกัน ก็จะใช้เป็นบล็อกอะไรผมก็ยังไม่รู้เลยเนี่ย ก็คงจะต้องเป็น stone brick อยู่ดีแหละ มันดูสวยดีนะ ไม่ใช้บล็อกอื่นแล้วก็จะเป็นบล็อกเดิมๆนี่แหละ อาจจะผสมไม้ก็ได้ไง ผสมไม้โอ๊กดำ ทำไมต้องผสมหรอ มันดูสวยดีอ่ะ ผมชอบไม้โอ๊กสีดำมากเลยนะ และอีกอย่างผมก็ชอบประตูมันด้วย เฮ้ยเดี๋ยวผมว่าเปลี่ยนประตูให้กับบ้านผมดีกว่าไหม เปลี่ยนประตูเป็นไม้โอ๊กดำดีกว่า มันดูแบบมิดชิดดี มันดูสวยด้วยแหละอีกอย่าง ตอนนี้ได้มากี่ชุดแล้ว ตอนนี้ได้มาสี่ชุด อีกประมาณสักหนึ่งชุดแล้วกัน เกือบห้าชุดแล้ว ตามจริงขวานของผมมันก็ใกล้จะพังแหละ ผมก็ได้ไปซ่อมมา ก็ถือว่าโชคดีแหละที่ซ่อมมาเนี่ย ไม่งั้นคงได้ใช้ไปซ่อมไปแน่ๆเนี่ย ต้องไปฟาร์ม sugar cane เพื่อไปแลกเลเวลจากชาวบ้านแล้วก็ซ่อมของกันเอง ตอนนี้ก็ได้ไม้หกชุดเป็นที่เรียบร้อยก็ทิ้งไม้ stick ไปแล้วก็ต้นไม้ ยังไม่จำเป็นนะทิ้งไปก่อน ประมาณนี้ได้เวลาบินกลับไป เดี๋ยวผมต้องลงไปเช็คกระจกกันนะว่าผมมีกระจกหรือเปล่า แล้วผมก็ได้เปลี่ยนทางเข้าด้วย ผมก็ได้ทำอ่าห้องเก็บของตรงนี้ให้เป็นทางเข้าฝั่งนี้นะ มันจะได้ดู ฝั่งนี้มันดูง่ายกว่าแต่เข้าฝั่งนู้นมันดูยากยังไงไม่รู้นะ ผมก็เลยต้องเปลี่ยนมาเป็นฝั่งนี้แทน ตอนนี้กระจกผมมีอยู่ประมาณหกสิบสี่ อันนี้กระจกที่ผ่าแล้วก็เอาไว้นี่แหละ ผมไม่ใช้นะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ผมได้ฟาร์ม sugar cane ไว้หรือเปล่าวะเนี่ย เดี๋ยวต้องดูก่อน เฮ้ยฟาร์มไม่ว่าง เฮ้ยเยอะเลย เฮ้ย ผมฟาร์มไว้ตอนไหนวะเนี่ย น่าจะเป็นตอนที่ผมว่างแหละ ผมจำไม่ได้ เออ น่าจะเป็นตอนที่ผมว่างแหละ หรือจะเป็นก่อนหน้านั้น เออ อันนี้ก็ไม่รู้นะ เฮ้ย อยู่ดีมาเยอะเฉยเลย ผมก็เป็นคนฟาร์มเองแหละ แต่ไม่รู้ว่าฟาร์มตอนไหนไง ลืม สิ่งที่ผมจะเอาขึ้นไปก็จะมีประมาณนี้แหละ ไม้ birch แล้วก็ไม้โอ๊กสิ แล้วก็กระจก อ่า แล้วก็ shulker box ก็ไม่น่าจะมีอะไรมาก ประมาณนี้ เหลือแค่ใส่กระจกแหละ แถวๆบริเวณนี้เนี่ย โอเค เดี๋ยวก่อนอื่นก็ต้องแปะกระจกไปก่อนนะ แบบนี้ แบบนี้ ทำให้ครบทุกจุดตรงนี้เลย เปลืองกระจกมากๆเลย แต่ไม้ไม่เท่าไหร่นะ ไม่เป็นไร ตอนนี้ผมก็มีของไปขายกับชาวบ้านแล้ว ก็คือ sugar cane นั่นเอง ก็ไปแลกเป็น emerald แล้วก็เอามาแลกกระจก นี่ ไม่ต้องเผาทราย ตอนนี้กระจกบดเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปก็ไปวางไม้ดีกว่านั้น ต้อง craft เป็นไม้แปรรูป แล้วก็มาวางตรงนี้ ตอนนี้ก็ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยหนึ่งข้าง ก็ถือว่าไกลอยู่นะจุดนี้เนี่ย โอเคเดี๋ยวผมจะต้องทำกลับไป ซอมบี้ด้านล่างรู้สึกว่าจะเยอะมากเลยนะเนี่ย ดูดีด้านล่าง มี creeper หรือเปล่าเนี่ย ว่าจะไปฟาร์ม creeper ซะหน่อย มีแต่ซอมบี้ โหด้านล่างโคตรเยอะเลย ตอนแรกผมคิดว่าผมจะขุดภูเขาลูกนี้ออกนะ ขุดไปก็ไม่ได้อะไรนะ ผมว่าผมจะทำบ้านบนภูเขาจุดนี้ด้วยไง ผมก็เลยคิดว่าผมจะขุดออกแค่นิดเดียว ไม่ขุดออกเยอะ เอาประมาณสักสี่ห้าบล็อกกันแหละ ขุดด้านบนออกแล้วก็ทำบ้านบนภูเขา ไว้เดี๋ยวผมค่อยทำดีกว่า อันนี้ก็วางเสร็จเป็นที่เรียบร้อยชั้นที่หนึ่งนะ ชั้นที่สองก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะ อยู่ใกล้ๆ ตรงนี้ด้วย เดี๋ยวผมว่าไปนอนก่อนดีกว่านะ นอนให้มันเช้าก่อนถึงมันจะทำอะไรให้มันง่ายหน่อย มันมืดกันไง ไม่อยากแปะไฟเพิ่มไง ผมจะใช้อ่าเป็นโคมไฟแบบนี้แปะด้านบนตรงนี้ ตอนแรกผมคิดว่าผมจะใช้เป็นโซลาร์เซลล์แต่ไม่เอาดีกว่า แบบนั้นอ่ะ มันเปลืองทรัพยากรมากเลย อีกอย่างของของผมที่จะค้ามันก็ไม่มีด้วยแหละ วัวร้อง เออใช่วัวร้อง นึกว่าเสียงอะไร ผมว่าต้องแวะไปกินเค้กที่บ้านเก็บเค้กอะไรก็อาหารยังไม่ลด ไว้ได้ค่อยไปกินก็ได้นะ ต้องให้อาหารลดก่อน ตอนนี้กระจกของผมก็หมดเป็นที่เรียบร้อย ต้องไปแลกจากชาวบ้านนะ ก็เก็บของไว้นี่ก่อน เก็บไว้เก็บไว้ ชุดเกราะก็เก็บ เนื้อก็เก็บ ดาบเก็บ แล้วก็ pickaxe เก็บ อันนี้ก็เก็บไปให้หมด shulker box ก็เก็บไป เหลือไว้แค่เนื้อกับพุเอาไว้บิน แล้วก็เอากระดาษมาก่อนดีกว่า เดี๋ยวผมค่อย craft ไว้ทีหลังนะ craft แบบนี้ไว้เพื่อที่จะได้ง่ายต่อการไม่ต้องไป craft เพิ่มอ่ะ เสียเวลาในการ craft ไง มันก็มีอยู่แค่นี้แหละ ไปเดี๋ยวไปแลกของที่หมู่บ้านกันดีกว่า หมู่บ้านผมคิดว่าผมจะทำแค่นี้พอนะ ไม่ต่อเติมอะไรเพิ่มแล้ว ก็จะประมาณนี้แหละ สะพานชั้นแรกนี่ไกลนะเนี่ย สะพานชั้นที่สองไม่ค่อยไกลเท่าไหร่ แค่นี้เอง ประมาณนี้เลย ในกล่องเก็บของมี emerald หรือเปล่า สามสิบหก ต้องแลกเพิ่มแหละ เดี๋ยวผมจะแลกของจากชาวบ้านสักครู่แล้วกัน ตอนนี้ผมมี emerald ประมาณสักสองชุดได้ ก็น่าจะแลกได้แหละ ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่านะ ถ้าไม่พอก็เหมือนเดิมแหละ มาแลกใหม่ เสียเวลาปะเนี่ย ตัวไหนที่ขายกระจกบ้าง ตัวนี้ขายกระจกไหม ตัวนี้ไม่ได้ขายกระจก ตัวนี้ล่ะ พ่อค้าหน้าใหม่ก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย จะต้องหาพ่อค้าหน้าเก่าก่อน นี่ขายกระจกไหม โอเค อันนี้ขายกระจก ต้องหาเพิ่ม ทำไมผมรู้สึกว่ากระจกมันหาซื้อยากอย่างไรวะเนี่ย มีตัวขายไม่กี่ตัวเอง หายากมาก อันนี้เวลยังไม่ถึง อันนี้ไม่มี อันนี้ล่ะ อันนี้ก็ไม่มี เฮ้ย ไปไหนหมดวะเนี่ย ผมจำได้นะว่ามันมีเยอะกว่านี้ อันนี้ไม่ได้ขาย อันนี้แลกไปแล้ว ตัวนี้มี แลกมาให้หมด ก็ถือว่าไม่แพงนะ ได้มาเยอะพอสมควร ใช้ emerald ไปหนึ่งชุดได้กระจกมาประมาณเกือบห้าชุดเลย ถ้าผมเอากระจกไป craft เป็นแผ่นเล็กๆ มันก็จะได้เยอะกว่านี้ไง แต่ผมไม่เอา ผมจะใช้เป็นกระจกแบบเต็มๆเลยไง เอ้า หมดแล้วเหรอ ตัวนี้เลเวลยังไม่เปิดเลย น่าจะมีแค่นี้หรือเปล่าเนี่ย โอเค พอแค่นี้ก่อน บางทีก็ต้องรอไปเรื่อยๆไง จนกว่าของจะปลดล็อก จนกว่าของจะมีอ่ะ เอาง่ายๆ เดี๋ยวผมจะเริ่มวางกระจกตั้งแต่จุดนี้ไปจนถึงจุดนู้นเลย ผมก็อยากจะทำให้มันเสร็จในคลิปนี้คลิปเดียวเลย แต่ผมว่าไม่รู้สิว่ามันจะเสร็จหรือเปล่านะ ผมก็จะพยายามทำให้มันเสร็จเลยนะโอเค ตอนนี้ก็วางเสร็จไปแล้วหนึ่งแถวก็เหลือฝั่งนี้ฝั่งสุดท้าย ไม่น่าจะพอนะกระจกเนี่ยต้องไปแลกมาเพิ่ม แต่ก็ต้องรอให้ชาวบ้านมีของขายก่อนนะ ตอนนี้ชาวบ้านของขายไม่มี ของขายหมดไง พอดีว่าซื้อเยอะเกิน ของก็ต้องหมดเป็นธรรมดา เหลืออีกหนึ่งชุดก็น่าจะได้อีกครึ่งหนึ่งแหละ ไม่ถึงครึ่งด้วยซ้ำ ไม่เป็นไรก็ต้องรอไปเรื่อยๆ รอจนกว่ามันจะค่ำแล้วก็ไปนอนแล้วก็ไปแลกของมาใหม่ ทำไมตอนที่ผมแลกของเมื่อกี้ผมไม่ยอมไปแลกกับพ่อค้าหน้าใหม่วะ ถึงมันจะได้ปลดล็อกกระจกไง เออ ก็งงกับตัวเองเหมือนกันนะ ผมแลกแต่ตัวที่เลเวลเยอะๆไงเมื่อกี้ ลืมคิดเลยไง หมดเป็นที่เรียบร้อยกระจก ต่อไปก็เอา stone brick มาแปะด้านบนดีกว่านะ รอจนกว่าของจะมีอ่ะ อุ้ย เกือบตาย เกือบตายอีกแล้วเหรอ เดี๋ยวต้องลงไปเอา pickaxe ก่อนนะ อาหารยังไม่ลด ผมว่าผมจะไปกินเค้กที่บ้านนี้ซะหน่อย ใครที่ยังไม่ได้ดูก็สามารถกลับไปดูได้นะ ตอนที่ผมทำบ้านเค้กตรงนี้ ตอนนี้ก็เต็มเป็นที่เรียบร้อยนะเค้ก ผมก็ได้ craft ให้มันเต็ม เอามาวางให้มันเต็ม ตอนนี้ก็จะมืดก็น่าจะได้เวลาไปแลกของแหละ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลืมสังเกตเลย ตรงนี้ยังไม่ได้แปะกระจกให้มันเต็มเลย ดูดิ ตอนนี้พลุของผมเหลือแค่สิบเก้าสงสัยคงต้องไปฟาร์ม creeper มาเพิ่มแหละ ผมจะพยายามประหยัดให้ได้มากที่สุดนะพลุเนี่ย ผมไม่ทำฟาร์ม creeper หรอกเพราะว่าผมทำไปแล้ว ไม่ได้ผลอะไรเลย ไม่มี creeper มาเกิดเลย มีแค่ Spidey แค่นั้นเกิดแค่อย่างเดียว ผมเคยทำผมก็เลยหยุดทำไปเลย ผมไม่รู้นะว่าผมทำผิดวิธีหรือเปล่า มันต้องมีแบบถูกวิธีด้วยไง เดี๋ยวผมว่าเอา shulker box ไปวางไว้ตรงอ่า ตรงนี้ดีกว่า ถึงมันจะได้เก็บของง่ายๆหน่อย อ้าว กระจกตรงนี้ยังไม่ได้วางเหรอ ก็นึกว่าวางเต็มไปแล้ว เดี๋ยวผมจะใช้กล่อง shulker box ตรงนี้เป็นที่เก็บของแบบรวมๆไปก่อนนะ เดี๋ยวผมว่าลงไปนอนให้มันเช้าก่อนดีกว่านะ แล้วก็ไปแลกของกับชาวบ้านเหมือนเดิม ก่อนที่จะไปนอนก็เก็บอ่ากระดาษมาก่อนนะ ขี้เกียจเดินมาเก็บใหม่ น่าจะเหลือแค่นิดเดียวแหละ เหลือนิดเดียวจริงๆด้วย จากที่ดูมาแล้วกระจกก็ไม่ต้องใช้ emerald เยอะเท่าไหร่นะ อันนี้ก็ craft ใหม่มาเลย emerald หนึ่งชุดก็แลกได้เกือบประมาณหกชุดเลยกระจกเนี่ย ถ้าของยังเหลือก็ยังแลกได้เพิ่มแหละ กระเป๋าเต็มเฉยเลย แต่เหลือเศษกี่อันเนี่ย เหลือเศษสองทิ้งเหมือนเดิมครับผม ไม่หาย ตื่นเช้ามาเป็นสองร้อยแปดสิบหกเกือบจะหนึ่งปีในเกมแล้วนะเนี่ยสามร้อยหกสิบห้าวันใช่หรือเปล่าวะ หรือสามร้อยหกสิบหกวันประมาณนั้น จะครบหนึ่งปีในเกม Minecraft เดี๋ยวผมมาใช้พลุล่อนไปดีกว่านะถึงมันจะได้ไปไวๆหน่อย ตอนนี้ทำได้ครึ่งหนึ่งแล้วก็เหลืออีกครึ่งหนึ่ง เดี๋ยวผมจะต้องซ่อม shovel ด้วย เพื่อที่จะไม่ให้มันพัง ใช้งานได้นานๆ ไว้ง่ายเถอะ แลกกับพ่อค้าหน้าใหม่ดีกว่า อันนี้มีกระจกไหมอันนี้มีกระจก ดีเลยดีเลย โอเค ตอนนี้ก็ได้กระจกมาแล้วก็แลกมาเลย เฮ้ย ก็ใช้ไม่เยอะเท่าไหร่นะ ใช้ประมาณสิบสองอัน ได้กระจกมาสี่สิบแปดเฮ้ย ก็ถือว่าดีอยู่แหละ ดีเลย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมไม่ตื่นสักทีเนี่ย ไม่ยอมลุกมาทำงานก็คือว่า เอ็น พี ซี ตัวนี้จะไม่มีอาชีพนะ พูดง่ายๆก็ ไม่มีประโยชน์อะไรเลยก็ตีทิ้งเลยก็ได้นะ แต่ผมไม่ตีหรอก ตัวนี้ไม่มีกระจก ต้องหาตัวใหม่ ตัวนี้ก็ไม่มีกระจก เฮ้ย ตัวนี้มีกระจกนี่หว่า แต่ไม่รู้ว่าผมแลกไปเลเวลจะปลดล็อกหรือเปล่านะ อีกนิดเดียว จะปลดล็อกก็ไม่ปลดล็อกนะเนี่ย ตัวนี้ล่ะ ตัวนี้มีกระจก โอเค ตัวต่อไป มีกระจกไหม ไม่มี มีแต่นาฬิกา นาฬิกาไม่จำเป็น อันนี้เข็มทิศ ไม่ดี ไม่ดี อันนี้ล่ะ อันนี้ไม่มีกระจก อันนี้ล่ะ อันนี้มีกระจก ก็เหมือนเดิมแหละ เลเวลไม่เปิดอยู่ดี เพราะว่าเหรียญในตัวหมดก่อนไง เลเวลถึงไม่เปิด นี่ไง หมดไปแล้ว เหลือแค่อีกนิดเดียว ตัวนี้มีกระจก ดีเลย ตัวนี้ล่ะ ตัวนี้ยังเป็นพ่อค้าหน้าใหม่อยู่ อันนี้พ่อค้าหน้าเก่า หน้าเก่าไหมเนี่ย ไม่มีกระจกขาย อันนี้ล่ะ มีกระจกไหม ไม่มี อันนี้มี แลกมา โอเค ตัวนี้มีกระจกอยู่ ต่อไปก็แลก emerald ตัวนี้ก็เลเวลเต็มแล้ว เลเวล max max level นั่นเอง ตอนนี้ก็ได้กระจกมาประมาณสี่ชุดกับอีกครึ่งหนึ่ง ไม่พออยู่ดีก็ต้องแลกเพิ่มแหละ ต้องรอให้วันต่อไปอีก เพราะว่าตอนนี้ผมก็ได้แลกหมดแล้วด้วย ผมจะไม่ใช้พูนะ เพราะว่ามันเปลืองมากเลย ไม่มี gunpowder ด้วยไง ถ้ามี gunpowder เยอะผมก็จะใช้ไปเลยไง เสร็จเป็นที่เรียบร้อย เสร็จทั้งสองแถวแล้วต่อไปก็ปิดหลังคาตรงนี้ จะใช้เป็นบล็อก slab ดีไหม ไม่ใช้เป็นบล็อก slab ดีกว่า ใช้เป็นบล็อกตัวเต็มเลยดีกว่า ใช้เป็น stone brick นั่นเอง ไม่รู้ว่าใช้เป็นไม้โอ๊กดำอยู่วะ ไม้โอ๊กดำเหรอ ก็ไม่รู้สิ มันจะดูสวยหรือเปล่าวะ ก็เดี๋ยวผมว่าลองใช้เป็นไม้โอ๊กดำหน่อยดีกว่านะ ไหนๆไม้โอ๊กดำมันก็เหลือ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ใช้ไม้โอ๊กดำดีกว่า เพราะว่าไม้โอ๊กดำมันต้องเอาไปใช้กับชั้นล่างฝั่งนู้นด้วย จะใช้เป็น stone brick แล้วกัน เดี๋ยวต้องแวะไปกินเค้กก่อน ผมไม่ชอบตอนเวลาฝนตกเลยนะเนี่ย มันดูหนวกหูยังไงไม่รู้นะเนี่ย แต่ถ้าเป็นในชีวิตจริงผมชอบตอนเวลาฝนตกนะ แต่ในเกมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ stone brick อยู่ไหน นี่มันกล่องดินนี่หว่า เอาไปกี่อันดี เอามาให้เต็มกระเป๋าแล้วกัน เอามาสักครึ่งหนึ่งดีกว่า ไม่พอก็เหมือนเดิมค่อยมาใหม่ แต่ผมว่าน่าจะพอนะ โอเค น่าจะประมาณนี้แหละ ใช้เป็น stone brick แล้วกัน ไม่สวยแล้วค่อยแก้ ผมไม่แก้หรอก ไม่สวยไม่เป็นไร เดี๋ยวผมว่าผมจะทำทางต่อไปตรงนู้นนะ ทำอ่าไปหาภูเขาฝั่งนู้น แล้วก็ทางเดินขึ้นไปตรงนี้ ผมไม่รู้เลยว่าผมจะทำอะไรด้านบนภูเขาตรงนี้ ยังไม่ได้ไปสำรวจหรือยังไม่ได้ไปทำอะไรเลย นั่นก็คือเรื่องของอนาคตนั่นเอง เดี๋ยวค่อยทำทีหลัง เดี๋ยวผมว่าไปนอนก่อนให้ฝนมันหายตัวกันเอง และอีกอย่างมันก็มืดแล้วด้วย ไปตรงนี้เข้าได้ นี่ หาที่นอนก่อน ไม่รู้จะมีที่นอนหรือเปล่า ตรงนี้มีที่นอน ฝนหายสักที รำคาญเสียงฝนมากเลยเนี่ย โหดูดิ ซอมบี้ไฟไหม้เต็มเลย ยังไม่ได้ครึ่งเลยดูดิ เดี๋ยวอีกตั้งไกล กว่าจะทำเสร็จได้ โอเค มาทำต่อกันเลย ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ครึ่งนะ โอเค ตอนนี้ก็ทำได้ครึ่งทางก็เหลืออีกประมาณ นิดหน่อยไม่ไกลเท่าไหร่นะ แล้วก็ต้องแปะไฟ ผมไม่รู้จะแปะไฟด้านบนหรือเปล่าเนี่ย ยังไงก็ต้องได้แปะอยู่ดีแหละ เพราะว่ากัน monster มันเกิดได้ เสร็จไปแล้วหนึ่งชั้น ต่อไปก็ชั้นล่าง ตรงนี้ผมจะแปะเป็นท็อตดีหรือไม่ ผมว่าใช้เป็นโคมไฟแหละ ถึงมันจะได้ดูสวยหน่อย ชั้นแรกเสร็จแล้ว ต่อไปก็ชั้นสองเอ้ยอันนี้ชั้นสองเหรอ อันนั้นมันชั้นสอง อันนี้มันชั้นแรกนี่หว่า ตรงนี้ก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะ เดี๋ยวผมว่าเอากระจกมาแปะจุดนี้ดีกว่านะ ยังไม่ได้แปะกระจกเลย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ตรงนี้ทำผิดหรือเปล่าวะเนี่ย เออไม่ได้ทำผิด ลืมวางบล็อกกันเอง เดี๋ยวตรงนี้ผมจะแปะเป็นกระจกแบบเต็มๆเลยนะ ไม่ทำเป็นกระจกเป็นแผ่น ด้านในนี้ก็เหลือแค่แปะโคมไฟแล้วแหละ หรือจะไม่แปะก็ได้ ยังไงก็ต้องแปะแหละเพื่อความสวยงาม ทางที่ดีนะ ผมว่าขุดเอา shulker box มาดีกว่า เพราะว่ามันจะไม่ได้เสียเวลาเดินมาตรงนี้บ่อยๆไง ผมคิดว่านะ ถ้าขี้เกียจเดินก็ทำเป็นรางรถไฟเลยก็ได้นะ แต่ผมคิดว่ามันก็ต้องใช้ทรัพยากรเยอะเลยแหละ มันต้องใช้รางรถไฟที่มันเป็นยังไง เป็น redstone ได้ไง ก็ต้องใช้ทอง ใช้ redstone ไม่เป็นไร หาได้อยู่แล้วแหละ แต่เรื่องรางรถไฟก็เอาไว้ทำทีหลัง ทำตรงนี้มันเสร็จก่อน ถ้าขี้เกียจเดินจริงๆก็ต้องทำเป็นรางรถไฟแหละ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยกระจกตรงนี้ต่อไปก็วางไม้ตรงนี้เลย มองไม่ออกเลยตอนนี้ว่าอันไหนเป็นไม้แปรรูปอันไหนไม่ใช่ไม้แปรรูปว่าอันนี้ไม้แปรรูป อันนี้ก็ไม้แปรรูป อ่าไม่ใช่ อันนี้ไม้แปรรูป ตอนนี้ก็ทำมาได้ครึ่งหนึ่งแล้ว เกือบจะเสร็จแล้วแหละ เหลือแค่วางกระจกแล้วก็แปะด้านบนด้วย ไม่น่าพอนะกระจกเนี่ยต้องใช้ emerald เพราะว่าต้องได้บินกลับไปบ้านอีกแน่ๆเลยเนี่ย บินไปเอาของมาแลกของจากชาวบ้านนี่แหละ บินไปเอา sugar cane เพื่อมาแลกของ เพราะว่าทำตรงนี้เสร็จไปนอนก่อนดีกว่านะ ให้มันเช้า เดี๋ยวมันจะได้ทำง่ายๆหน่อย อีกนิดเดียว โอเค เสร็จเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวแค่วางกระจกอะไร เดี๋ยวเก็บไม้ไว้ก่อนนะ เดี๋ยวไปแลกกระจกมาไว้เลยก็น่าจะแลกได้แหละ ของน่าจะมี เพราะว่ามันเป็นวันถัดไป เดี๋ยวต้องไปนอนให้มันเป็นวันถัดไปก่อน ต้องหาเตียงนอนว่างๆหน่อย มีเตียงว่างไหมเอ่อ เตียงว่างไม่มีเลย นอนนี่ก็ได้ เฮ้ยเดี๋ยวทำไมผมนอนไม่ได้วะเนี่ย น่าจะมี monster แถวๆบริเวณนี้แหละ เอาจุดนี้นอนได้เฉย น่าจะมีซอมบี้อยู่ใต้ล่างนั่นแหละ ตอนนี้ผมก็ได้กระจกมาประมาณสักห้าชุด เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้มันกล่องอะไร อันนี้มันกล่องเก็บดินนี่ โอเค ตอนนี้ก็วางเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปก็วางหลังคา ตอนนี้กระจกเหลือประมาณสองชุด สองชุดกับอีกสิบเอ็ดอัน เหลือนะเนี่ย เหลือนะเนี่ย อ้าว ตรงนี้ยังไม่ได้วางกระจกนี่ ลืมลืมลืมเลย ลืมวางกระจกเฉย ตอนนี้ก็หลังคาก็วางเสร็จเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวขุดตรงนี้เอาก่อน ต่อขึ้นไปเมื่อกี้ โอเค เสร็จเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวผมจะเอาของไปเก็บไว้ที่ห้องเก็บของก่อน แล้วก็บินกลับมาดูอีกที มาเช็คงานนั่นเอง ไม้เก็บไว้กล่องนี้ แล้วก็หินก็กล่องดิน ไว้จะเปลี่ยนรูปใหม่กัน กระจกเก็บไว้ไหนดีวะ กระจกเออเก็บไว้นี่แล้วกัน กล่องเก็บของรวม แล้วก็เรียงของใหม่ ดาบ แล้วก็ pickaxe สองอัน แล้วก็ขวาน แล้วก็ shovel แล้วก็พลุ แล้วก็เนื้อ แล้วก็เกราะ แล้วก็ขุดเอา sugar block มา กล่องเสบียงกันเอง กล่องเสริมมันเอง ก็จบไปแล้วนะสำหรับการทำสะพานก็ใช้เวลายาวนานจริงๆ เกือบชั่วโมงเลย ใช้ทรัพยากรเยอะมาก ส่วนใหญ่ก็จะเป็นไม้แล้วก็กระจกแหละ ไปแลกของจากชาวบ้าน ผมว่าชาวบ้านนี่ขาดทุนแน่นอนเลย โอเคทุกคนสำหรับเกม Minecraft เอาชีวิตรอด part นี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก็ไว้รอติดตามต่อใน part ต่อไปเดี๋ยว part ต่อไปผมมีอะไรเล่นต่อก็ไว้รอติดตามผมได้เลย